สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ เวลาที่ผมกำลังอัดวิดีโออยู่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆ กับ ยำยำ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูทรงเครื่องครับ หอมน่ากินมากเลยอ่ะ ขออนุญาตกินเลยนะครับ ขอโทษที่ ต้องยั่วคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในยามดึกนะครับ โอ้ยเสียดายจัง อากาศหนาวๆเย็นๆครับ อร่อยนะครับถ้วยเนี้ย ถูกปากมากเลยครับ ใครที่บังเอิญผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ สุดยอดครับรสชาติ ถ้วยนี้16 บาทนะครับ กินง่ายๆ สไตล์นายโย่งครับ อร่อย ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องนี้เลยนะครับ อะไรมันจะเข้มข้นขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วครับ อร่อยมาก อร่อยจริง ผมเป็นคนชอบทานบะหมี่นะครับ เพราะฉะนั้นอร่อย โอเค ตีหนึ่งของวันที่ 18 กันยายนครับ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคุณกำลังโชคดีที่ได้เจอผมนั่งกิน มาม่า ไอ โอเคนะครับ ไม่ไหวแล้ว นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตหลังไมค์ ต่อนะครับ เพราะยังมีอะไรหลายอย่างต้องทำต่อ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่เอาแล้วครับ นี่เป็นคลิปแรกของช่องนี้นะครับ ชื่อช่องก็ตามที่ท่านได้เห็นนะครับ กินง่ายๆ สไตล์นายโย่งนะครับ นายโย่งมีอะไรจะเอามากินในอนาคต คอยรอดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง กินง่ายๆ สไตล์นายโย่งนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ อร่อยจังเลยอ่ะ